สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูตัวตนของคุณก่อนๆเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ตัวตนของคุณนะคะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ Ten of Swords นะ ตัวตนของเขาได้ The Lover ความรู้สึกของคุณ Page of Pentacles ความรู้สึกของเขา Ten of Cups และความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คือในตรงนี้เรามองเห็นถึงความที่ ใครบางคน มีอายุน้อยกว่าอีกคนอีกฝ่ายหนึ่งในตรงนี้นะคะ และเรามองว่า ในตรงเนี้ย มีคนอายุน้อยกว่าอยู่แล้ว อายุต่างกัน มีความต่าง ในตรงนี้ที่เรามองเห็น ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหมือนกับถ้าเรามาคบกันหรือเราเปิดใจหรืออีกฝ่ายหนึ่งเปิดใจในตรงนี้ มันเป็นเหมือนกับเป็นการเปิดโลก เปิดประสบการณ์ เปิดสิ่งใหม่ๆ เปิดเพื่อที่จะรับสิ่งใหม่ๆ เพราะในตรงนี้เป็นฝั่งเขา เขามีความรักมีความรู้สึกดีให้กับคุณ แต่เขาเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่า เป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นอะไรที่คุณรู้สึก ไม่แน่ใจ หรือกลุ้มใจ ลำบากใจต่อการที่จะเปิด หรือยอมรับในตรงนี้ เรามองว่าตัวคุณเนี่ยแหละ มีอายุที่มากกว่าเขา หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะในตรงนี้นะ แต่ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มองว่า ฉันไม่โอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่ ฉันยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่กำลังจะ ก่อเกิดขึ้นหรือกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในตรงนี้ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า ฉันมีความรักนะ ฉันไม่ได้มาหลอกลวงคุณ ฉันรู้สึกดี แต่ฝั่งนี้ ไม่ เป็นไปไม่ได้ คบกันแล้วไปไปกันไม่รอดหรอก เป็นไปไม่ได้ ไอ้ความเป็นไปได้ในตรงนี้น้อยเหลือเกิน ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดี แต่นิ่ง ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนหรือ take action หรือแสดงหรือชัดเจนอะไร มันเป็นลักษณะอาการที่ดูเหมือนกับว่าคนสองคนได้พบเจอกัน ก็หยุดความสัมพันธ์ณจุดเวลาที่เราเจอกันตรงนั้นเลย เจอกันถามไถ่กัน ว่าชื่ออะไรทำความรู้จักกัน แต่ไม่สามารถที่จะไปต่อหรือสานต่อได้ มันเป็นการที่ดูเหมือนกับว่า จบตั้งแต่เริ่มต้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไปต่อไม่ได้ตั้งแต่แรกอะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับยังไม่ทันได้เริ่มก็จบแล้วอะ อืม นะคะ แต่บอกได้เลยว่าทางเนี้ยเขาอะ ถ้าฝั่งเนี้ยเป็นคุณ ฝั่งเนี้ยเป็นเขา เขารู้สึกดีกับคุณมากนะคะ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถสลับกันได้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณ ของคุณนั้นจะเป็นยังไงอีก ของคุณได้ King of Wands King of Cups Two of Cups Ace of Wands Nine of Pentacles ต่อให้เราจะ สับไพ่แล้ว ไพ่ใบนี้ก็ยังออกมา ประกบคู่กับ King of Cups Two of Cups Page of Wands Nine of Pentacles ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่สามารถที่จะเดินหน้า ถึงแม้ว่ารู้แหละว่าไปต่อไม่ได้ ยังไม่ได้เริ่มต้น เราเพียงแค่มาเจอกันเพื่อทำความรู้จัก กันเท่านั้น แต่ไม่สามารถที่จะ สานความสัมพันธ์หรือไปต่อได้ เรารู้แหละว่าเขาคือใคร เขาก็รู้ว่าเราคือใคร เราชื่ออะไร เขาชื่ออะไร ต่างคนต่างรู้กันที แต่ไม่สามารถที่จะครอบครองกันได้ ไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือสานต่อ หรือทำอะไรมากไปกว่าการที่แค่รู้จักกัน แต่ถามว่า แค่เรารู้จักกัน แค่เรารู้ว่าเขาเป็นใคร เขารู้ว่าเราอยู่ ว่าเราเป็นใคร เราอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกดี เรารู้สึกดี มันมีความรู้สึกดีอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะสานต่อ หรือพูดคุยเพื่อที่จะสานต่อ หรือรู้จักกันเพื่อที่จะนำพากันไปสู่การพัฒนาในความสัมพันธ์ในตรงนี้ก็ตาม แต่เราสามารถที่จะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นอะไรที่รู้สึกดี แต่เราบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจำเป็นต้องเปิดใจ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เปิดใจ มันจะเป็นการที่ดูเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งจำเป็นต้องรอ เพราะฉะนั้นแล้วในสถานการณ์ในตรงนี้ดูเหมือนกับว่าคนที่รู้สึกดีด้วยในตรงนี้หรือพยายามที่จะเข้าถึงเข้าหาเขาในตรงนี้ รู้สึกดี รู้สึกเต็มเปี่ยมแบบยินดีเลยว่าฉัน ฉันมีโอกาสได้รู้จักเขาคนนี้ฉันรู้สึกดี ถ้าเป็นตัวคุณที่กำลังจะวิ่งตามเขาหรือวิ่งเข้าหาเขาในตรงเนี้ย เรามองว่าคนที่วิ่งตามอ่ะ รู้สึกดี และรู้สึกแบบ อยากจะขอบคุณจักรวาลว่าครั้งหนึ่งฉันได้รู้จักเขาอ่ะ ฉันรู้สึกดีกับการที่ได้รู้จักกับคนคนนี้ ถึงแม้จะต้องให้ฉันรอ ฉันก็ต้องรอ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้สานต่อ ฉันไม่ได้คบ ถึงแม้ว่าเขาจะยังมีใคร หรือเขาจะอาจจะยังไม่เปิดใจ หรือเขามีปัญหาใดในตรงนี้ เราก็พร้อมด้วยความยินดี พร้อมรอ พร้อมรอ พร้อมให้เขานั้นเปิดใจ พร้อมรอให้เขานั้นเปิดโอกาสให้กับตนเอง หรือให้โอกาสกับตนเอง แล้วก็ให้โอกาสกับตัวคุณแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงอีกเขาคนนั้นของคุณคนที่ยังไม่เปิดใจในตรงนี้ เขามองว่าการกระทำของเขาหรือสิ่งที่เขาทำลงไปในตรงนี้ ถ้าเขาทำแน่นอนแหละ มันมีโอกาสที่ได้พัฒนา เขารู้ว่าถ้าเขาลงมือทำหรือทำอะไรลงไปอ่ะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้เดินหน้าแน่ เหมือนคนขึ้นมอไซค์แล้ว เลือกที่ว่าจะสตาร์ทรถไปหรือจะเข็นไป และเขาก็รู้อีกว่าถ้ารถมอไซค์เนี้ย ที่เขาขึ้นคล่อมขึ้นมาแล้วในตรงเนี้ย ถ้าเขาสตาร์ทรถอะโอเคแหละรถเนี้ยจะต้องวิ่งอย่างรวดเร็ว จะต้องเดินหน้าอย่างรวดเร็วความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะต้องเป็นไปในทิศทางที่รวดเร็ว ถ้าเขาสตาร์ทปุ๊บมันต้องบึ้นไปแน่นอน ไม่ใช่แค่การขึ้นไปแล้วเข็นและเดินไปทีละก้าวอย่างนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่การเข็นมันจะต้องไปอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนเขายังไม่พร้อมที่จะไปเร็วขนาดนั้น เขากลัว ว่าถ้าหากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้เดินหน้าความสัมพันธ์หรือได้มีการทำงานหรือมี การเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์ในตรงนี้ มันจะเป็นไปในทิศทางที่รวดเร็ว มันจะเป็นไปในทิศทางที่เขานั้นไม่ ไม่สามารถที่จะรับมือมันได้ เขามองว่าในตอนนี้เขาเหนื่อยเต็มที แต่เขาไม่ได้ท้อ เขามองว่าเขายังไม่พร้อมที่จะทำอะไรเขาอยากจะหยุดพัก จริงๆแล้วอ่ะคนที่เขายังไม่เปิดใจในตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาในตรงนี้ มันสามารถสลับกันได้เพราะว่าเขาคนนี้ เขาอยากจะหยุดพัก สาเหตุที่เขายังยัง สาเหตุที่เขายังไม่เปิดใจในตรงนี้ คือเขายังไม่พร้อมเขาเหนื่อยเขาอยากพักเขาอยากอยู่ตัวคนเดียวเขาอยากจะทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เป็นไปทั้งหมดทั้งมวลในตรงเนี้ยมันเกิดอะไรเกิดขึ้นเขาอยากจะทบทวนเขาอยากจะนำเรื่องราวต่างๆในในตรงเนี้ย มาทบทวน อืม แต่เราบอกได้เลยว่าถ้าคุณพร้อมใจพร้อมที่จะรอเขาในตรงนี้ มันมีโอกาสสูงที่เขานั้น จะ หายไปเพื่อไปทบทวนแล้วกลับมาหาคุณ แล้วมีและก็มีโอกาสสูงที่เขานั้นจะหายแล้วหายไปเลย เพราะว่าในตอนนี้เรามองเห็นถึงการที่เขานั้นอยากอยู่ตัวคนเดียวอยากจะ ตั้งคำถามและตอบตนเองให้ได้มันเป็นเหมือนกับการที่อยากจะอยู่ตัวคนเดียว อยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวของตนเอง เราอยากจะรู้ว่าถ้าคุณนั้นรอเขาคนนี้ ถ้าคุณรอเขา เขาจะกลับมาหาคุณไหม ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร คุณได้ Six of Cups The Empress Ten of Wands The Judgment อืม Ace of Cups ถ้าเขาต้องการเวลาเขาต้องการทบทวนตัวเองและคุณให้เวลาเขาแล้วคุณรอเขาได้ในตรงนี้เขามีโอกาสที่จะกลับมา มีโอกาสที่เขาจะมาเป็น The Empress ให้กับคุณแต่ แต่ คุณจะต้องไม่ กอดเก็บอุปสรรค หรือกังวลใดๆ คุณจำเป็นที่ต้องปล่อยวางและเติมเต็มตัวเองให้ได้ ถ้าหากต้องการให้เขานั้นกลับมาเพื่อที่จะมาสานความสัมพันธ์ของคุณและเป็น ดี เอ็ม เพ ให้กับคุณ คุณจะต้องไม่กอดเก็บอุปสรรคหรือคิดคุ้นคิดเครียดกังวลใดๆทั้งนั้น คุณต้องปลดปล่อยตนเองเพื่อที่จะเติมเต็มตัวเองให้ตนเองนั้นมีความสุขแล้วก็ปล่อยวางตนเอง เพื่อที่จะ เติมเต็มทั้งตัวเองแล้วก็เติมเต็มเขาเพื่อที่จะให้เขานั้นมาเป็น ดี เอ็ม เพ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้ นะถามว่าถ้าคุณนั้นให้โอกาสให้เวลาเขาเขาจะกลับมาไหมเขากลับมาแต่คุณจะต้องไม่ยึดติดกับ ปัญหาหรืออุปสรรคใดๆคุณจะต้องอย่ากังวลจะต้องไม่คิดไม่เครียดไม่กังวล คุณต้องปลดปล่อยเพื่อที่จะเติมเต็มในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ อืม และความสัมพันธ์ในตรงนี้จะเป็นยังไงต่อไป คุณได้ Ace of Swords Five of Pentacles Five of Swords Queen of Cups The Death คำแนะนำออกมาว่า ถ้าคุณยังหาปัญหาหรือทางออกไม่ได้ หรือคุณยังท้อยังเหนื่อยใจ และคุณไม่พร้อมที่จะร่วมมือหรือทำอะไรหรือร่วม รวมถึงการที่ว่าตัวเขาเองนั้น กลับมาจริง แต่เขายังรู้สึก ยังไม่ชัดเจนยังไม่พร้อมที่จะแสดง ตัวตนที่มากนักสักเท่าไหร่ในตรงนี้เรามองว่า ถ้าคุณปลดปล่อยไม่ได้อะ คุณซีเรียสในความสัมพันธ์ และเขาก็ไม่ชัดเจนเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ แล้วคุณเหนื่อย คุณไม่ปล่อยวาง คุณไม่เติมเต็ม มันจะเป็นความรู้สึกที่ทำว่า มันจะเป็นความรู้สึกที่ จะทำให้คุณนั้นคิดเยอะคิดมากกังวลและก็จบความสัมพันธ์จากไปเองในตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เราบอกได้เลยว่า อย่าไปคิดอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลอย่าไปยึดติด เพราะว่าถ้าคุณนั้นคิดเครียดยึดติดมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คุณนั้นคาดหวังหรือรอคอย มันไม่มันไม่ได้เป็นไปดังที่คุณนั้นปรารถนา มันจะทำให้คุณคิดเยอะคิดมากแล้วจบเอง คุณจะท้อไปเองนั่นเอง นะคะ มันจะเป็นลักษณะอาการประมาณนี้นะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องปล่อยวาง นะคะ โอเคนะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป นะคะ ถ้าชอบไม่ชอบอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เราก็เป็นกำลังใจกันอย่างนี้ตลอดไป โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ